Evil. <laughs> 3 3 missing you เราไม่ใช่แค่เต้นเป็นนี้เพลงเดียวใช่เราไม่ใช่มีอีเพงหนึ่งที่อยากเต้นกับเพื่อนเผือนน้องใแต่ว่าตอนนี้ให้น้องมองคนที่อยากเต้นกับพวกเราขึ้นมาเวที